เน้นงานผิวแนบเนียนบางสนิทไปกับผิวรอยสิวตรงนี้หายไปแล้วอุ้ยผิวดีมาก I love หยุดมองผิวตัวเองไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกคนนินนินนะคะ วันนี้นินมาในรูปแบบมาเมาส์มอยเครื่องสำอางออกใหม่จากศรีจันทร์ นี่ศรีจันทร์ส่งมาให้แบบเต็มยศเลยต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ศรีจันทร์นะคะมีคอลเลกชันออกมาใหม่ค่ะ ชื่อว่า Skin Essential เน้นงานผิวแนบเนียนบางสนิทไปกับผิว มีออกมาเป็นแป้งคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นค่ะ รองพื้นมีทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกัน ซึ่งสาวเอเชียสาวไทยอย่างเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าศรีจันทร์เนี่ยเขาได้ออกแบบโทนสีเครื่องสำอางของเขาเนี่ยให้เข้ากับผิวคนเอเชียอยู่แล้วนะคะ ก็จะออกไปทางโทนเหลืองๆ เพราะฉะนั้นเข้าได้กับทุกสีผิวแน่นอน แล้วก็มีคอนซีลเลอร์ออกมา 3 สีค่ะ มีแป้งทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกันนะคะ มาเริ่มลองบนผิวหน้านินกันดีกว่า เวลาเพื่อนๆเลือกรองพื้นนะคะ นินแนะนำว่าให้ลองกับกรอบผิวหน้าตัวเองไปเลย อย่ามาเทียบกับบล็อกเกอร์หรือยูทูบเบอร์นะคะ ว่าแบบว่าเฮ้ยคิดว่าสีน่าจะใกล้เคียงพี่นินซื้อสีตามพี่นินดีกว่า อย่าเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าควรจะเลือกให้เป็นสีผิวตัวเองดีกว่านะคะ อย่าเทียบผ่านแบบกล้องหรืออะไรเงี้ยเนาะไปเลือกที่เคาน์เตอร์ง่ายกว่านะคะ จะทดลองกับหลังแขนก็ได้หรือว่าตรงช่วงหน้าอกกับช่วงคอก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวหน้าที่สุด นินเดาว่าน่าจะเป็นสี 130 นะคะ เดี๋ยวนินขอลองบนกรอบหน้านิดนึง ขอลองดู 120 120 ขาวไปสำหรับผิวนินนะคะ เพราะฉะนั้นนินคิดว่านินคือ 130 นี่แหละถูกต้องแล้ว นินลองสวอตทั้ง4สีนะคะ บนผิวหน้านินให้ดูเนาะ นินก็มองว่าน่าจะเป็นโทนสี 130 นะคะ test สีคอนซีลเลอร์กันนะคะ ก็มีมา 3 สีด้วยกันค่ะ คือเบอร์ 1 10 120 แล้วก็ 130 จริงมันเป็นโทนสีสว่างที่ยังออกโทนเหลืองอยู่นะคะ นินสามารถเอามาใช้เป็นไฮไลท์ได้นะเนี่ย ต่อไป 120 ค่ะ และ 130 มาพูดถึงตลับแป้งกันนิดนึงนะคะ นินชอบมากเลยสีสวยมาก เป็นแบบว่าแพ็กเกจเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ปั๊มตาด้วยสีทอง สีเหมือนกันค่ะ ข้างในมีกระจกให้ จะมาเริ่ม test คอนซีลเลอร์รองพื้นแล้วก็แป้งบนผิวหน้านี้นะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ใต้ตานินมองว่าของนินน่าจะเป็น 120 ค่ะ เพิ่มความสว่างใต้ตาขึ้นมานิดนึงเนาะ
I fall in
เนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ปกปิดถือว่าทำได้ดีเลย เนื้อคอนซีลเลอร์มันแนบเนียนสนิทไปกับผิวนะคะ ไม่ดู cakey เลยค่ะ ทีนี้นินจะมาลองใช้คอนซีลเลอร์เบอร์เข้มปกปิดรอยสิวตรงนี้นิดนึง ว่าเอาอยู่ไหม ถือว่าเอาอยู่อยู่นะแบบ หายไปเลย ทั้งที่นินทาไปแค่ชั้นเดียวเองนะคะ ก็รอยสิวตรงนี้หายไปแล้วต่อไปนะคะนินจะมา test เนื้อรองพื้นบนผิวหน้าโดยลงให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ นินจะใช้แค่นิ้วมือของนินนี่แหละเนาะในการลง สีที่นินใช้ก็จะเป็น 130 ค่ะ นินชอบแบบว่าแพ็กเกจเขามากเลยอะแบบ เป็นหลอดใช้ง่ายสะดวกเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็กดฟึบฟึบใช้ได้เลย เนื้อเขาบางเบาจริงๆนะคะ ตามคำเคลมที่เขาแจ้งไว้เลย อันนี้ผิวหน้านินไม่ได้มีprimer นะคะ ปัญหาผิวของนินก็คือจะเป็นแบบว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ รูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็มีรอยสิวเยอะ มีสิวด้วย ผิวหน้าแย่ไปหมดแล้วก็ผิวมันด้วยอีกหนึ่งนะคะ รองพื้นเป็นรองพื้นเนื้อ matte ค่ะ แต่เกลี่ยไม่ยากนะ ยังมีความแบบ creamy เกลี่ยง่าย แล้วก็ขนาดใช้นิ้ว blend ก็ยังแบบแนบเนียนสนิทไปกับผิวเลย คุณพระ ฉันร้องกรี๊ดเลยคุณ ให้ดูข้างนี้สภาพผิวหน้านะคะ ที่มีรอยแดง สีแดงไม่สม่ำเสมอ มีรอยสิวนิดหน่อยนะคะ ดูแค่ที่คางก็ได้เห็นไหมที่คางนี่จะมีความแบบแดงๆจากรอยสิว แต่ฝั่งเนี้ย เนียนกริบและผิวมันยังดูเป็นผิวอะกรี๊ดมาก คือดินทำใจไว้ก่อนเลยว่าพอคำว่าผิวเป็นผิวเนี่ยรองพื้นอาจจะแบบไม่ได้ full coverage หรือปกปิดอะไรรอยสิวอะไรของเราได้มากมาย แต่เนี้ยผิวเป็นผิวและปกปิดดีมากและบางเบามาก ยังหาข้อติอะไรของเขาไม่ได้เลยเนี่ย ชอบมากเลยอันนี้ขนาดนินใช้แค่แบบนิ้วนางโง่ๆในการลง แล้วก็ในส่วนของรูขุมขนนะคะ ไม่ตกร่องรูขุมขนเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวข้างนี้นินจะมาลงเป็นใช้แปรงดูค่ะ แปรงจากซุปเปอร์มัมนะคะ บางเบานะคะ จะไม่ปกปิด อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผิวไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ก็ใช้แปรงก็ได้นะคะ รวดเร็วดี แต่สำหรับคนที่แบบมีรอยสิวหรือผิวแบบไม่ได้ดีมากต้องการการปกปิดนินแนะนำให้ใช้เป็นนิ้วหรือไม่ก็เป็นฟองน้ำจะดีกว่านะคะ แต่ก็ยังแบบนินชอบความที่แบบคือมันดู matte แต่มันยังดูมีความแบบ ชุ่มชื้นให้มันบอกไม่ถูกคือมันแบบมีเอฟเฟกต์เงาๆแบบนี้แต่มันไม่ได้มันไม่ได้เหนอะเลยนะคะ อันนี้คือผิวนินแบบ ลูบไปคือไม่มีความมันความเหนอะแต่มันมีเอฟเฟกต์ผิวแบบเนี้ย First impression คือแบบให้ไปเลย 10 10 10 ไม่หักสักคะแนนนะนินขออนุญาตใช้นิ้วนะคะ ลงเพิ่มเติม เนี่ยพอขนาดลงทับชั้นที่2นะคะ ก็ยังคงแบบบางเบาแนบเนียนสนิทไปกับผิว โอ้ยผิวดีมาก I love หยุดมองผิวตัวเองไม่ได้นินจะมาลงแป้ง 130 เหมือนกันนะคะ เป็นสีเดียวกันกับรองพื้นของนิน แต่จริงๆแล้วว่านินไม่ค่อยชอบพับแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะนินรู้สึกว่ามันหนักไปสำหรับผิว นินจะชอบใช้เป็นแปรงปัดๆเอาเนาะ แต่วันนี้จะขอลองพับเขาหน่อยแล้วกัน พับก็คือจิกแป้งดีมาก แป้งเป็นแป้งเนื้อ matte ดูดิ matte ไปเลย คนผิวมันถูกใจสิ่งนี้ แป้งพอดีสีผิวนินมากเลยอะขอลบข้อสบประมาทเรื่องที่แบบว่าใช้พับแล้ว น่าจะดูแข็งทื่อไปดูหนาไป แต่ว่าคือด้วยความที่สัดส่วนของแป้งเขาแบบ มันพอดีอะทำออกมาแล้วดูดิ texture มันแบบผิวมันดีเกินไปแล้วอะที่ชอบเลยก็คือไม่ตกร่องรูขุมขน เพราะคนที่รูขุมขนกว้างอะหาแป้งกับรองพื้นดีๆยากนะ พระเจ้าช่วยหน้าฉันผ่องเนียน ไม่ไหวแล้ว สวย พูดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอแต่งหน้าให้เสร็จสรรพแล้วจะมาเมาต่อนะคะ ทาดาเสร็จแล้วนะคะนินก็ไปเติมหน้าเติมปากดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ผิวยังคงโอเคอยู่เลยดู นินชอบมากทำไมมันเป็น matte ที่แบบ matte แต่ว่ายังมีความ เขาเรียกอะไรอะความเป็นผิวอยู่ดูความแบบเงาสวยมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพูดสรุปกันอีกนิดนึงนะคะว่าตัว Skin Essential จากศรีจันทร์ตัวใหม่เนี่ย ตัวเนี้ยเขาอะไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็ตัวแป้งเขาเนี่ยมีสารป้องกันแดด SPF 15 PA บวกบวกบวก ตัวรองพื้นเขาก็มีสารกันแดด SPF 50บวก PA บวกบวกบวก เพราะฉะนั้นก็สามารถแบบแต่งออกไปกลางแจ้ง หรือน่าจะออกไปทำแบบว่ากิจกรรม activity กลางแจ้งได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวแดดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือผิวสวยมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นี่ก็จะออกไปทำธุระข้างนอกนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะคะ ว่าสภาพผิวหน้านั้นจะยังอยู่แบบนี้อยู่หรือไม่
I fall in love too easily. For love to
ทุกคนคะ ตอนนี้นินกลับมาจากการออกกำลังกายที่สวนลุมแล้ว แต่ว่าผิวหน้านินยังอยู่ มีความแบบน้ำมันหน้าออกนิดนึง แต่มันยังอยู่อ่ะ มันไม่ได้ดูเยิ้มหรือแย่อะไรมากนะคะ เดี๋ยวนินจะออกไปทานข้าวต่อ แล้วก็จะดูซิว่าผิวหน้าจะยังอยู่หรือไม่ แต่ก่อนที่จะออกไปทานข้าว เดี๋ยวจะเอาทิชชู่ซับๆหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวนินจะเติมแป้งเข้าไปดูนะคะ ว่าผิวหน้าจะเป็นคราบหรือเปล่า พอเติมแป้งเข้าไปนะคะ ผิวหน้าก็คือกลับมาผ่องเหมือนเดิม ไม่เป็นคราบไม่เป็นสังขยาใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นรองพื้นคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งของศรีจันทร์ติดทนดีมาก อยู่ได้ทั้งวันเลยคือนินแต่งหน้าตั้งแต่เช้า แล้วตอนนี้ก็คือยังเด้งยังผ่องอยู่นะคะ สามารถออกไปดินเนอร์ดินเหนียวออกไปเดทผู้ชายได้ต่อ เดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จแล้วลองดูนะคะ ว่าหลังจากนี้ไปอีก1ชั่วโมงผิวหน้าจะยังโอเคอยู่ไหม How is my face?
Hmm? Are you videoing me? Oh. It's so beautiful. สวยมาก
ตอนแรก กลับมาจากทานอาหารแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นเวลาผ่านไปอีกชั่วโมงนึงเหมือนกัน แต่ว่าผิวก็คือยังโอเคอยู่สรุปเลยนะคะ ควบคุมความมันดี แล้วก็ปกปิดดีมาก แล้วก็ผิวเป็นผิวคือผิวมันสวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่ติดทนนานมากจริงๆ อันนี้ก็คือแนะนำเลยถูกและดี ก็ต้องยกให้ศรีจันทร์ค่ะ สรุป confirm ให้เพื่อนๆไปตามซื้อกันได้นะคะ อันนี้นินแบบว่าพูดจากใจทางแบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์หรือว่าจ้างให้ทำรีวิวใดๆนะคะ แค่แบบอยากลองพอดีเขาส่งของมาให้ลองเราก็เลยขอลองหน่อยว่าเป็นยังไงสรุปผลว่าโคตรดีชอบมาก ก็ยังไงถ้าสมมติว่าเจอ product ไหนที่น่าใช้น่าลองนะคะ เดี๋ยวยังไงนินจะหยิบมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะ คะ
I fall in love too easily. I fall in love too easily. I fall in love too easily.